สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาถ่ายทำนะครับวิธีการมัดผ้าหรือเรียกอีกชื่อว่าประดับผ้า นะครับ วันนี้นะครับจะมาสอนในเรื่องผูกดอก มีผู้ย้อย แล้วก็ มัดท้องช้างด้วย นะครับก่อนอื่นนะครับอุปกรณ์นะครับมีฟาง นะครับ อาจจะเป็นกรรไกรหรือคัตเตอร์นะครับ ที่ใช้สามารถตัดฟางนะครับ แล้วก็เข็มหมุดนะครับเพื่อที่เราจะกัดนะครับให้ดอกฉีกออกมานะครับ อันดับแรก นะครับ เราจะ มัดฟาง นะครับหรือตัดฟางนะครับถ้าได้ขนาดนะครับได้ตามความเหมาะสมนะครับ แล้วแต่ผู้มัดนะครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็ อันนี้ เราก็จะมามัดปมนะครับ มัดฟางให้ต่อกันนะครับ ก็จะได้ความยาวประมาณนี้ประมาณ1 วา เรามามัดเลยนะครับ ยึดนะครับ ยึดให้แน่นนะครับ ในการมัดผ้านี้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเรามัดสถานที่ใดนะครับ หรือ ราวนะครับ มัดราวนะครับ ยึดให้แน่นเลยนะครับ ก็ชิ้นต่อไปคือเป็นผ้านะครับนี่ก็คือผ้านะครับ ในหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินของเรานะครับ เป็นผ้าสีเหลืองและผ้าสีแดงนะครับณที่นี้นะครับผมจะสอนวิธีการผูกผ้าสีเหลืองและผ้าสีแดง นะครับ การผูกดอก ครับ สีแรกนะครับที่จะใช้นะครับเป็นสีเหลือง นะครับรวบผ้า นะครับให้เข้าหากันนะครับ วิธีการรวบผ้าก็ขึ้นอยู่กับความถนัดของผู้ มัดนะครับ วิธีการต่อผ้านะครับ เริ่มผ้านะครับ ให้ปลายผ้านะครับอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็ยึดนะครับ ยึดประมาณ1 ถึง 2 ครั้งนะครับ มัดให้แน่นเลยนะครับ เพื่อที่จะให้ผ้า แน่นนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะทำพู่ก่อนนะครับ การจับผ้านะครับขึ้นอยู่กับความถนัดนะครับ ผมถนัด จับให้เป็นจีบนะครับ แต่บางคนก็จะ รวบผ้าเลยก็ได้นะครับ สมมตินะครับ จับส้นบนนะครับ รวบผ้าปุ๊บ ครับให้ตึงนะครับ แล้วก็ ผูก ครับ ผูกพู่นะครับ สีแรกในการผูกนะครับ จะเป็นท้องยาวเสมอนะครับ สักประมาณ 2 คืบนะครับสาธิตเลยนะครับ1 คืบ 2 คืบนะครับ จับไปเลยนะครับคืบที่2นะครับ แล้วก็ มัด มัดให้แน่นเลยนะครับ ครับผมต่อไปนะครับ เริ่มสีแดงนะครับ รวบผ้าเข้าหากันเหมือนเดิมครับ วิธีการเหมือนกันหมดนะครับ วิธีการเดียวกันกับผ้าสีเหลืองเมื่อกี้นี้นะครับ มัดให้แน่นเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ มัด นะครับรวบผ้านะครับ อย่างที่บอกไปข้างต้นแล้วนะครับ ว่าเราจะเป็นจีบผ้าก็ได้นะครับ หรือจะรวบตึงเลยก็ได้ นะครับ สำหรับสีแดงนะครับ ประมาณ กะประมาณนะครับ ให้ ประมาณสัก1 คืบ กับอีก1 นิ้ว นะครับ กะระยะน่าจะพอดีนะครับ แล้วเราก็มามัดนะครับ นี่นะครับให้ผู้มัดที่แรกให้ยาวนะครับผู้ที่สองให้สั้น นะครับ ยึดให้แน่นเลยนะครับ <coughs> ต่อไปนะครับเราจะเริ่มดอกนะครับ เริ่มดอกนะครับเราจะใช้สีแดงนะครับให้เป็น กลีบกลางนะครับก็เหมือนดอกไม้นะครับ ก็จะมีเกสรกลางนะครับแล้วก็ จะมีกลีบนะครับ เริ่มกลีบแรกนะครับใช้สีแดงนะครับ เราจะกะระยะประมาณ1 นิ้วนะครับ เพราะผ้าที่เราใช้มัดเป็นผ้าอ่อนนะครับไม่ใช่ผ้าแข็งนะครับแต่ถ้าผ้าแข็งนะครับ เราจะทำกลีบใหญ่ นะครับจะทำให้ดอกสวยงามดอกใหญ่สวย นะครับ ต่อไปสีเหลืองครับ สีเหลืองก็ ทำกลีบเช่นเดียวกันนะครับ จับผ้าให้เป็นจีบก่อนนะครับ <coughs> นะครับ จีบผ้าให้เท่ากันนะครับผม นะครับ ผมจะสอน1กลีบแดง นะครับ แล้วก็6กลีบเหลือง นะครับแล้วแต่ บุคคลนะครับว่า วิธีการประดับผ้าหรือการคลี่ การมัดดอกนั้นจะใช้15 16 17หรือ28 29นะครับแล้วแต่นะครับขึ้นอยู่กับความชอบขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของงานนะครับ ตอนนี้ได้3กลีบแล้วนะครับ เราก็จะสอนแบบง่ายๆนะครับแล้วก็ช้าๆนะครับ แล้วก็มัดไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณกลีบนะครับ ตอนนี้ได้4กลีบแล้วนะครับ เราก็ทำไปเรื่อยๆนะฮะจนกว่าจะ ถึงกลีบที่เรากำหนดไว้นะครับ4ครับแล้วก็กลีบที่5ครับ ต่อไปก็เป็นกลีบสุดท้ายนะครับเป็นกลีบที่6นะครับ ทำไมถึงต้องทำ6กลีบนะครับเพราะเวลาคลี่จะพอดี นะครับ คลี่ดอกจะเต็มพอดีนะครับเมื่อถึงกลีบ6แล้วปุ๊บเราก็จะมัด2ครั้งนะครับ เพื่อให้ ยึดให้แน่นนะครับแล้วก็ดึงออกนะครับ แล้วก็หมุนรอบดอกนะครับ อันนี้ผมเริ่มจากฝั่งทางขวานะครับผมก็จะหมุนรอบไปทางด้านฝั่งขวา นะครับ หมุนรอบกลีบแดงนะครับแล้ววิธีการยึดกลีบนะครับให้กลีบแรกของสีเหลืองนะครับ ประจบกันกับกลีบสุดท้ายของสีเหลืองเช่นเดียวกันนั่นก็คือกลีบที่1และกลีบที่6นะครับ แล้วก็มัดยึดติดนะครับ ยึดคอดอกครับ แล้วก็ยึดอีกครั้งนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นพู่นะครับอันนี้เป็นดอกดอกก็คือดอกตรงแดงตรงกลางนะครับ1ดอก1กลีบ1เกสร กับ6กลีบดอกนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ก็แล้วแต่ ราวที่เราจะผูกนะครับ หรือสถานที่ที่เราจะผูกนะครับ ว่าเราก็มัดไปเรื่อยๆนะครับ ตามที่เรากำหนดเลย วันนี้ระยะห่างก็จะสักประมาณ กะเอานะครับ ขึ้นกับความเหมาะสมนะครับ มัดไปเรื่อยๆนะครับ ขึ้นอยู่กับสถานที่งานนะครับ ต่อไปนะครับ จะเป็นวิธีการ ทำท้อง นะครับ สังเกตนะครับ ก็คือ จะเป็น ผ้าที่อยู่ด้านบน นะครับ มัดดึงให้ตึง นะครับ ต่อไปจะเป็นการทำท้องนะครับ วิธีการทำท้องก็คือจับตรงกลางนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนที่ถนัดนะครับ ว่าจะจับตรงกลางผ้าอย่างนี้ หรือจะรวบเลยก็ได้ นะครับ รวบเลยก็ได้เช่นเหมือนกันนะครับ แต่เทคนิคของผมคือผมจะจับตรงกลางก่อนนะครับ แล้วก็จะมาจับ อีกที่หนึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้ท้องเป็นกลีบนะครับ เมื่อได้ท้องที่เป็นกลีบนะครับ หรือถูกใจเราแล้วนะครับ เราก็จะมัดนะครับ ก็จะดึงนิดนึงนะครับ เพื่อให้มันตึงนะฮะ ยึดให้แน่นเลยนะครับ ต่อไปนะครับ จะเป็นการเริ่ม ท้องที่2นั่นก็คือสีเหลืองนะครับ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับผ้าสีเหลืองนะครับ ส้นที่อยู่ด้านบนนะครับ ชายผ้าด้านบนนะครับ ให้อยู่ระหว่างกลีบที่1กลีบที่2และกลีบที่3นะครับ มันจะพอดีนะครับ เวลาลมพัดจะได้ไม่ท้องแตกนะครับ เทคนิคเดิมครับ วิธีการจับท้องนะครับ เทคนิคผมคือจับตรงกลางนะครับ แล้วมืออีกฝั่งนะครับ ให้จับอยู่ที่ เรามัด นะครับ ของสีแดงนะครับ แล้วก็จับจีบขึ้นไปเรื่อยๆครับ ทำไมถึงต้องทำอย่างนี้ เพราะให้ท้องเป็นกลีบนะครับ นี่ครับผม ประมาณนี้นะครับ ความเหมาะสมนะครับ ความสวยงามนะครับ แล้วเราก็มัดเลยนะครับ ยึดให้แน่นเลยนะครับ แน่นเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับผม ปึ๊บ เมื่อเรามาแล้วเราก็มาดูนะครับว่า สวยงามไหม นะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะมาทำ พู่นะครับ พู่ก็สักประมาณ1ข้อศอกนะครับหรือ2คืบนะครับเอาเรามาดู1 2อยู่ตรงนี้เป็น2ครับมัดปึ๊บนะครับ เทคนิคเดิมนะครับเหมือนกับเรามัดดอกแรกนะครับ ยึดให้แน่นครับผม ต่อไปก็จะเป็นสีแดงนะครับ สีแดงก็ประมาณ1คืบ1คืบไปอีก ครึ่งนิ้วนะครับประมาณนี้นะครับเพิ่ม ดูความเหมาะสมนะครับปึ๊บ มัดเลยนะครับ ต่อไปเราจะทำดอกนะครับ ดอกปึ๊บ เหมือนเดิมนะครับเทคนิคเดียวกันทั้งหมดนะครับ เทคนิคง่ายๆ ถ้าบุคคลไหนยังไม่เชี่ยวชาญก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะฮะ ฝึกฝนไปเรื่อยๆนะครับ สีเหลืองก็เหมือนเดิมครับ มัดกลีบนะกลีบไม่เท่ากันนะฮะ6กลีบนะครับ6กลีบเหลืองนะฮะ1กลีบ2กลีบครับ3กลีบครับ4กลีบครับ5กลีบครับ และกลีบสุดท้ายครับกลีบที่6นะครับ กลีบสุดท้ายกลีบที่6นะครับยึดให้แน่นเลยนะ แล้วก็ดึงอีกนิดนึง นะครับ แล้วก็หมุนนะครับหมุนทางด้านขวานะครับเหมือนกับที่พูด ใน ดอกแรกนะครับแล้วก็นำกลีบที่1กลีบแรกนะครับแล้วก็กลีบสุดท้ายนะครับของสีเหลืองนะครับแล้วก็คือกลีบที่6นะครับนำมายึดใส่กัน นะครับยึดให้แน่นเลยนะฮะ แล้วก็มัดให้แน่นนะครับแล้วเราก็ มัดคอดอกนะครับ มัดกับคอดอก นะครับ แล้วก็ยึดกับราวนะครับ เพื่อไม่ให้ดอกขยับเขยื้อนนะฮะ ครับผมประมาณนี้นะฮะ จะเท่ากันเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเราก็จะมัดไปเรื่อยๆนะฮะสมมตินะครับ วิธีการมัดท้องนะครับ มัดท้องก็เทคนิคเดิมนะครับ เทคนิคของผมก็คือจับตรงกลางก่อนนะครับ แล้วก็จะเป็นจีบขึ้นมานะครับ เหมือนเดิมหมดทั้งหมดนะครับ แล้วก็มัดตรงนี้นะครับ สมมติว่าเรา มัดที่ราวนะครับ ราวสถานที่อาคารต่างๆนะครับ หรือเวทีประชุมอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็อยู่ที่กลีบที่1หรือกลีบที่2ครับ แล้วก็ จับเป็นท้องขึ้นนะครับ แล้วก็มัดนะฮะ นะครับผม แผนกล้องดูใกล้ๆนะฮะว่า อาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับ แต่ผมก็สามารถถ่ายทอดเทคนิคได้นะครับ ต่อไปจะเป็นวิธีการคลี่ครับ วิธีการคลี่ก็คือเอานิ้วชี้นะครับ สอดเข้าไปตรงกลางระหว่างกลีบนะครับ แล้วก็มือซ้ายนะครับ จับที่ส้นผ้านะครับ แล้วก็ดึงออกให้หมดเลยครับ ดึงจากฝั่งซ้ายไปยังฝั่งขวานะครับ หรือจะเป็นดึงจากฝั่งขวามายังฝั่งซ้ายก็ได้นะครับ แล้วก็จะจับจีบนะครับ วิธีการจับจีบนะครับ จะให้เท่ากันนะฮะ จับจีบได้สวยดอกก็ออกมาสวยนะครับ จับจีบได้ถ้าขี้เกียจจับก็ ดอกออกมาก็ไม่สวยนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือจีบตรงกลางนะครับ ต่อไปครับ เหมือนเดิมครับ เอามือนิ้วชี้เข้าไปนะครับ แล้วก็ดึงออกมา ดึงนะครับ ดึงออกเลยนะครับ ทำทุกกลีบนะครับ คลี่ให้อย่างนี้ทุกกลีบก่อนก็ได้ นะครับ แต่บางเทคนิคนะครับ จะจับจีบเลยนะฮะ แต่ผมสอนวิธีง่ายๆนะครับ คลี่ก่อนแล้วค่อยจับจีบนะครับ นะครับผม เทคนิคง่ายๆนะครับไม่ใช่มัดเป็นเฉพาะผู้หญิงนะผู้ชายเราก็ทำได้นะครับ แล้วแต่เทคนิคใครเทคนิคมันเลยนะครับ วันนี้ก็สอนเพื่อเป็นวิทยาทานความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ สมมติว่ากลีบแดงเราจับเสร็จแล้วนะครับต่อไปเราจะมาจับกลีบเหลืองนะฮะ ก็จับเหมือนเดิมครับ ครับผม นะครับ ปึ๊บครับ จับจีบออกไปเลยนะฮะ นะครับผม นะครับ จับจีบดอกนะฮะ จับไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือแนวทางนะฮะ ผมก็ยังไม่ชำนาญเท่าไหร่นะครับแต่ผมก็พอทำได้พอถ่ายทอดได้นะ จับจีบแต่ละดอกนะครับ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับดอกนะครับจะกลมหรือไม่กลมขึ้นอยู่กับการจีบของเรานะครับ ในเมื่อจับจีบหมดแล้วนะครับเราก็มาตรวจเช็คนะครับว่า ตรงกลางนั้นเราเป็นไงสวยไหมนะครับ ครับผม นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้ นะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมาคีบพู่ล่างนะครับ นะฮะ พู่ล่างนะครับวิธีการจับจีบพู่ล่างก็เหมือนกันกับ จับจีบดอกไม้นะครับ แล้วก็ดึงออกนะครับ ถ้าจะให้สวยนะครับเก็บผ้านะครับส้นผ้าไว้ด้วยนะครับ ให้พับเข้าไปข้างในนะครับ แล้วก็เราก็มาดึงพู่เหลืองออกนะครับ เทคนิคเดียวกันนะครับในการคีบดอกแต่ละดอกนะครับ ถ้าอยากให้สวยนะครับเราใช้ เข็มหมุดนะครับ กัดมุมนะครับสีแดงนะครับให้ออกมา สีแดงกัดใส่กับสีแดงเลยนะครับ ปึ๊บ ฝั่งนี้นะครับมุมนี้นะครับสีเหลืองก็ กัดไปกับสีเหลืองเลยนะฮะ นี่ครับผม ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันครับ แดงกัดแดงนะครับ เหลืองกับเหลืองครับ จะได้ประมาณนี้นะครับ แพนกล้องดูใกล้ๆนะครับ แบบง่ายๆนะครับ ก็ไม่สวยเท่าไหร่นะครับ แต่ก็พอใช้ได้นะฮะ สำหรับวิธีการ ลายนี้นะครับ จะเป็นการผูกดอกมีย้อยนะครับ ย้อยคู่นะครับ แดงสลับเหลือง นะครับ แล้วก็มีท้อง ท้องจะเป็นท้องแดงท้องเหลืองนะครับ นี่คือสีหน่วยประจำของหน่วยเรานะครับ ก็คือหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน นะครับ อีกอย่างหนึ่ง นะครับ สมมติว่าการประดับผ้าในงานรับเสด็จนะครับ หรือเชื้อของเชื้อพระวงศ์นะครับ ของพระมหากษัตริย์ สมมติว่าท่านจะเสด็จมานะครับ เป็นการประดับผ้านะครับ สีประจำพระองค์จะอยู่ด้านบนนะครับ สีรองจะอยู่ด้านล่างนะครับ สมมุติว่าเป็นสีส้มนะครับ ถ้าสีส้มจะอยู่ด้านบนนะครับ สีส้มจะอยู่เป็นดอกกลางนะครับ สีขาวจะเป็นดอกนอก แล้วก็สีขาวจะเป็นท้องข้างล่าง นะครับ แต่นี่ก็คือเป็นสีประจำหน่วยของเรานะครับ ที่ผมสอนวันนี้นะครับ วันนี้นะครับผมก็ขอ จบการประดับผ้าหรือการผูกผ้านะครับ ในลายผูกท้องนะครับ มีย้อย นะครับ ขอจบไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ